ผมมาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ครั้งแรกผมมาเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ผมเอารถของผมมานะครับ แต่วันนี้นะครับผมเอาเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า CRV คันนี้รถของแฟนผมมานะครับ มาตามหาเจ้าตัวนี้นะครับ ผมเรียกเจ้าตัวนี้ว่ากล่อง safety แล้วเจ้ากล่อง safety มันคืออะไร เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ผมเลือกที่จะมาตามหาเจ้าตัวนี้นะครับที่ศูนย์บริการ MMS นะครับ ทำไมเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมเคยมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกสบายใจนะครับ แล้วก็ไว้วางใจได้เลยนะครับ เพราะที่นี่เนี่ยเขามีช่างที่มีความชำนาญและมีประสบการณ์สูงนะครับ และที่สำคัญนะครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับในการดูแลรถของเรานะครับ มันก็คือผ้าเบรก Bosch นะครับรุ่น Blue Line เทคโนโลยีจากประเทศเยอรมนีนะครับ ผลหลักเลยนะครับที่ผมไว้ใจเลือกใช้ผ้าเบรก Bosch Blue Line ตัวนี้นะครับคือเป็นสินค้าจากประเทศเยอรมัน อะไรก็ตามยิ่งโดยเฉพาะเทคโนโลยีถ้ามาจากเยอรมันนี่ไว้ใจได้แน่นอนนะครับประสิทธิภาพดีนะครับทนความร้อนสูง อัตราการเกิดฝุ่นต่ำนะครับใช้กับรถยอดนิยมนี่แทบทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็เสียงเงียบกว่ารุ่นอื่นนะครับและที่สำคัญราคาดีครับ โอ้โห หลังจากที่ได้เปลี่ยนผ้าเบรก Bosch Blue Line ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทดลองขับวนรอบๆเมื่อสักครู่นี้ทำให้ผมมั่นใจขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญที่ชอบนะครับคือเสียงมันเงียบนะครับ นอกจากคุณสมบัติที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมให้ ความสำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของการบริการที่ดีนะครับ การดูแลเอาใจใส่แบบจริงใจนะครับ แล้วก็คุณภาพของสินค้าที่นำมาเสนอให้กับลูกค้า แล้วก็สถานที่นะครับ นี่มีห้องรับรองด้วยนะครับ ชีวิตและทรัพย์สินเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกครั้งต่อไปนึกถึงศูนย์บริการ MMS นะครับ ผ้าเบรก Bosch Blue Line รุ่นเดียวจบครบที่ MMS นะครับเขามีแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางศูนย์นะครับ ฉลองครบรอบ 15 ปีนะครับ ใครมาใช้บริการมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ เป็นรถยนต์เปอร์โยนะครับ ส่วนกติกาจะเป็นยังไง ลองไปติดตามในเว็บไซต์เขาดูได้เลยนะครับโอเคนะครับ